ลิ้นเสีย EGR เสีย แก้ได้หลายวิธี แต่ผมจะบอกเลยว่าเข้าศูนย์เนี่ยไอ้พวกนี้เป็นหมื่นนะหมดเป็นหมื่น ต่อให้ช่างเก่งแค่ไหนต้องมีเครื่องมือเช็คก่อน ตัวยกเลิก EGR ยกเลิกลิ้นผีเสื้อ ตัวนี้มันใส่แทนตัวของเดิมได้เลย แล้วก็ไม่ต้องปิดโค้ดไม่ต้องไปยุ่งกับกล่องหลัก บางคนบอกว่าพี่จะไปซื้อทำไมต้องหลายร้อยหลายพันปิดโค้ดใน remap ดีกว่า ถ้า remap ปิดไปเลยอ่ะมันก็จะต้องปิดตัวอื่นไปด้วยคราวนี้เวลามันมีปัญหาเราอาจจะไม่เจอ สวัสดีครับอยู่กับอ้วนจูนเนอร์นะฮะเดี๋ยวนี้จะพามาดูวิธีการเขาเรียกว่าไงอะ เวลา EGR เสียจะต้องทำยังไงอะเดี๋ยวมาดูคันนี้ดีกว่านี่เลียวมากเลยนะเลียวทั้งคนถ่ายทั้งตากล้องเลยนะคันนี้เป็น D-Max นะฮะ เป็นกล่องปลั๊กหน้ากล่องปลั๊กหน้าก็หมายความว่าจะเป็นแบบนี้เนี่ยปลั๊กหน้าคือปลั๊กจะอยู่ด้านหน้าถ้าเป็นปลั๊กข้างปี 07 08 ขึ้นไปหรือว่า 09 เนี่ยจะอยู่ด้านข้างแบบนี้อันนี้เขาเรียกกล่องปลั๊กหน้าคราวนี้คันนี้มีปัญหาก็คือ ปิดโค้ดหมดทุกโค้ดเลยคราวนี้เวลารถมีปัญหามันก็ไม่เจอผมจะบอกว่าผมจะมาแนะนำตัวนี้ ตัวยกเลิก EGR ยกเลิกลิ้นผีเสื้อ ตัวนี้เหมาะกับใครผมแนะนำว่าเหมาะกับรถทุกคันผมจะไม่แนะนำให้ปิดโค้ดบางคนบอกว่าพี่จะไปซื้อทำไมต้องหลายร้อยหลายพัน ปิดโค้ดใน remap ดีกว่าผมก็จะบอกว่าตัวนี้มันใส่แทนตัวของเดิมได้เลยแล้วก็ไม่ต้องปิดโค้ดไม่ต้องไปยุ่งกับกล่องหลักสำหรับคนที่ไม่อยาก remap หรือว่าสำหรับคนที่ไม่อยากไปยุ่งกับ remap คือ remap ก็จูนส่วนต่างๆไปเพราะถ้าปิดโค้ดเนี่ยบางทีมันไปโดนตัวอื่นด้วยหรือบางคนปิดโค้ดไม่เป็นเนี่ยไปรูดเป็นศูนย์หมดทุกหน้าตารางเนี่ยกลายเป็นว่า อะไรก็ไม่โชว์ อย่างคันนี้ผมก็เลยเอาที่ปิดโค้ดออกทั้งหมดคือให้มันไม่ปิดโค้ดเลยแล้วก็เดี๋ยวจะมาเช็คกันว่าอะไรมันเสียกันแน่ เพราะว่าพอปิดโค้ดหมดอะรถมันมีปัญหาแล้วมันไล่อาการไม่เจอ ไล่หาสาเหตุไม่เจอเดี๋ยวผมจะมาเสียบให้ดู ปึ๊บ ก็แนะนำนะครับให้ซื้อตัวเช็คโค้ดติดรถไว้ ตัวเช็คโค้ดก็จะเป็นแบบนี้ มีหลายยี่ห้อที่ร้านก็มีตั้งแต่1,000 กว่าบาทถึง 2,000 กว่าบาทเดี๋ยวจะมาเสียบก่อน ฟังเสียงเครื่องให้ดีตอนนี้เสียงเครื่องมันเคกแล้วก็มีไฟรูปเครื่องโชว์นี้ลองซูมมาดูนี่ มองเห็นป่ะสีส้มๆ เนี่ยไฟส้มๆเนี่ยเขาเรียกไฟโชว์ ไฟโชว์ก็ต้องใช้เครื่องมือเช็ค บางคนชอบโทรมาถามว่าพี่ครับรถผมไฟโชว์เนี่ยทำไงผมก็จะบอกว่าเบื้องต้นเนี่ยต่อให้ช่างเก่งแค่ไหนต้องมีเครื่องมือเช็คก่อนอย่างนี้ผมจะกดเช็ค กดเข้าไป read DTC ปึ๊บ มันจะโชว์ขึ้นมาเลยว่า 0638 P 0638 แล้วทำยังไง ถ้ามันขึ้นอย่างนี้แล้วเราเข้า Google เลยฮะ เข้า Google แล้วก็เขียนไปเลย P 0638 ปึ๊บ ลิ้นผีเสื้อเราก็แปลเอาเนี่ย มันก็จะมีคนแปลเนี่ยเป็นที่ลิ้นเป็นที่นู่นที่นี่อะไรแบบเนี้ย วิธีการแก้เวลาลิ้นเสียหรือว่า EGR เสียนะครับก็มันมีหลายวิธีบางคนก็ลิ้นเสียเนี่ยเบิกใหม่เปลี่ยนดูจากสภาพอันนี้เหมือนไปเบิกใหม่มาเลยนะเนี่ย ยังกิ๊บๆอยู่เลยเนี่ยเขาเรียกลิ้นผีเสื้อนะ บางคนก็ไปซื้อตัวนี้เปลี่ยน EGR ตัวนี้บางคนเสียก็ไปซื้อตัวนี้เปลี่ยน แต่ผมจะบอกเลยว่าเข้าศูนย์เนี่ยไอ้พวกนี้เป็นหมื่นนะหมดเป็นหมื่นแต่ทีเนี้ยถ้าสมมติคุณไปปิดโค้ด ก็ไม่กี่บาท500 1,000 2,000 3,000 4,000 5,000แล้วแต่ว่าปิดยังไงบางคนก็ปิดไม่ให้ไฟโชว์บางคนก็ปิดระบบมันมีการปิดหลายรูปแบบแต่วันนี้ผมมานำเสนอวิธีที่ง่ายที่สุดสามารถทำเองได้และไม่มีผลเสียใดๆเลย ก็คืออุปกรณ์ปิดลิ้น อย่างตัวนี้ EGR ก็จะเขียนว่า EGR ตัวนี้เขียนว่า TPS ก็คือตัวลิ้นคราวนี้เราทำยังไง ในชุดมันเนี่ยจะต้องมีสาย Air 4 ก่อน1เส้นเราถอดตรงนี้ออกเสียบอันนี้เข้าไปเสียบอันนี้เข้าไปเสร็จแล้วแค่นี้เองอันนี้คือสาย Air 4 คราวนี้เรามาดึงปลั๊กลิ้นผีเสื้อออกเมื่อกี้ไฟโชว์ลิ้นตัวนี้นะเราดึงออกแล้วเราก็เอาไอ้ตัวนี้เสียบเข้าไป นี่นะเสียบเสร็จแล้ว EGR เสียบเข้าไป เนี่ยเสร็จแล้วถามว่ายึดยังไงก็จะแขวนไว้นี่ก็ได้เนี่ยเอาหนวดกุ้งรัดก็ได้หรือจะปล่อยลงไปก็ได้ แล้วแต่นะครับอันนี้คือผมทำให้ดูก่อน คราวนี้เดี๋ยวเราจะไปลองสตาร์ทรถดูว่าเสียงเครื่องระวังรถชนเสียงเครื่องที่เคกเนี่ยหายหรือเปล่าเมื่อกี้เครื่องมันดังถูกไหมเดี๋ยวเราจะมาดูกัน เป็นไง เองเป็นตากล้องเองไม่เคยได้ยินเสียงเครื่องที่มันแบบปกติผิดปกติเมื่อกี้ดังกว่านี้ไหม เนี่ยเงียบเลย แล้วมาดูยังมีไฟโชว์อยู่เพราะว่าเรายังไม่ได้ลบโค้ด เราก็ใช้เครื่องมือลบปุ๊บ เดี๋ยวผมลบโค้ดก่อนนะครับ มันมีตัว โอ๊ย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  โหแตกหมดแล้ว มันมีตัว timer เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ ตอนนี้เราลบโค้ดแล้ว P0123 แปลว่าอะไรวะเนี่ย แป๊บหนึ่ง โอ้สาย Air 4 ไม่ได้ สาย Air 4 ข้ามไม่ได้แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวไปเปลี่ยนสายเส้นนี้ก่อน สายเส้นนี้ค่าผิด ค่าของแต่ละรุ่นจะไม่เหมือนกันนะฮะ อย่างตัวเนี้ยเสียงหายแล้วเครื่องเงียบแล้วแต่ว่า ค่าของสาย Air 4 ไม่ได้คือไม่เหมาะกับรถตัวเนี้ยก็เดี๋ยวผมจะไปหาสายนี้ก่อนแล้วกัน ก็นี่แหละฮะพอหลังจากเราใส่อุปกรณ์ไปแล้วเครื่องก็จะเงียบลงเลยก็คือ ตัวลิ้นผีเสื้อเนี่ยเราจะถอดออกไปเลยก็ได้ เราจะยกเลิกไปเลยก็ได้ EGR เราจะถอดออกไปเลยก็ได้แต่เราก็ต้องไปซื้อแผ่นอุดซื้อแป้นใส่เอาคราวนี้ยังติดปัญหาอยู่ก็คือยังมีไฟรูปเครื่องโชว์อยู่เพราะว่า ค่าตัวสาย Air 4 ที่ผมใส่ไปเมื่อกี้มันใช้ไม่ได้มันเป็นสายสำหรับ All New หรือว่า 1.9 คือแต่ละรุ่นจะไม่เหมือนกัน ก็ต้องไปเลือกตัวที่เหมาะสมกับมันแล้วก็เอามาใส่แค่นั้นเอง ก็เท่ากับว่า คันนี้ไม่ต้องปิดโค้ดใน remap แล้วใส่อุปกรณ์แยกเอาสบายใจกว่าได้เห็นว่าอะไรเสีย อย่างเงี้ยเวลามีปัญหาอนาคตก็ตัวนู้นเสียตัวนี้เสียถ้าสมมติกล่องมันเสียอีกก็ส่งมาเคลมได้ตัวนี้เรามีรับประกันให้1 ปี หลักร้อยครับอุปกรณ์หลักร้อยต่อชิ้นนะรวมๆกันทั้งชุดเลยก็1,000 กว่าบาทก็ถือว่าไม่แพงแล้วก็ใส่ได้ตั้งแต่ D-Max ปี 05 06 07 08 09 10 11 อันนี้ตัว EGR นะ 12 13 14นี่จะใส่ไม่ได้จะมาใส่ได้ทีก็เป็น 1.9 ไปเลย 1.9 ทุกรุ่นส่วนลิ้นผีเสื้อใส่ได้หมดตั้งแต่ตัวแรก โอเคนะฮะ ดับรถก่อน โอเคก็จะประมาณนี้ตอนนี้ก็สรุปว่าคันนี้เรียบร้อยแล้วชัดเจนว่าลิ้นผีเสื้อมีปัญหาทำให้เครื่องเคก ต่อให้คุณปิดไฟโชว์ใน remap แต่ไม่ปิดระบบมันก็เท่านั้น แต่อย่างเงี้ยยกเลิกไปเลยไม่ใช้เลยลิ้นก็จะเปิดเป็น 100% แต่ข้อเสียของการ ยกเลิกลิ้นนะฮะ เวลาดับรถจะมีเขย่าหน่อยหนึ่งปึ๊บปึ๊บสตาร์ทก็จะเขย่าหน่อยหนึ่งแค่นั้นเองนอกนั้นปกติครับรถวิ่งดีปกติมันไม่เหมือนเบนซินหลักการทำงานคนละแบบกัน ก็ฝากไว้ครับสำหรับตัวอ้าวเฮียไปไหนหมดวะเนี่ย เอาไปเก็บแล้วสำหรับตัวนี้ นี่ฮะ อันนี้ของ EGR นะครับเขียน EGR อันนี้ของ ลิ้นผีเสื้อนะฮะลิ้นปีกผีเสื้อ โอเคฮะ ก็ฝากไว้สำหรับคนที่ อยากจะยกเลิกมันนะฮะก็ประมาณนี้ ส่วน Air 4 ถามว่ายกเลิกได้ไหมยกเลิกได้ครับแต่ว่า Air 4 เนี่ยผมไม่แนะนำให้ยกเลิกเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวหลักในการรับข้อมูล มันคอยรับข้อมูลว่า อากาศเข้ามาเท่าไหร่แล้วควรจะจ่ายน้ำมันเท่าไหร่ถ้าเราไปยกเลิกมันมันจะต้องเลือกว่าเราจะหลอกให้มันจ่ายน้อยจ่ายมากอะไรแบบนี้ ซึ่งถ้าจ่ายมากเกินไปก็จะทำให้กินน้ำมันในเวลาที่เราขับธรรมดาถ้าจ่ายน้อยเกินไปมันก็จะวิ่งไม่ออกในขณะที่เราต้องการเหยียบ ซึ่งเลยต้องมีมันไว้แค่นั้นเอง แต่ถ้าพวกรถแต่งรถซิ่งเยอะๆเขาไม่ค่อยได้สนใจอะไรพวกนั้นอ่ะ ก็แล้วแต่เขานะครับเราก็มีตัวยกเลิกเหมือนกัน ส่วนในตัว EGR กับลิ้นนะฮะมันไม่ได้ใช้อยู่แล้ว EGR เนี่ยเราก็ไปอุดอยู่แล้วเรายกเลิกไปเลยก็ได้ครับจบส่วนตัวลิ้นเนี่ยส่วนมากก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วก็ยกเลิกไปเลยก็ได้ครับแค่นั้นเองก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้นิดนึงครับส่วนคันนี้เดี๋ยวผมไปหาค่าสายที่มันเข้ากับรถแล้วก็มาใส่เสียบปุ๊บก็จบเลยไม่ต้องไปทำอะไรกล่องเราก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมันปล่อยไว้เป็น standard แก้แบบนี้ดีกว่าจบกว่าบางคนบอกว่าพี่ ทำไมไม่ remap ปิดไปเลยอย่างที่บอกตั้งแต่ต้นคลิปบางคนไม่ได้ดูก็จะบอกว่าถ้า remap ปิดไปเลยอ่ะ มันก็จะ ต้องปิดตัวอื่นไปด้วยคราวนี้เวลามันมีปัญหาเราอาจจะไม่เจอ โอเคเดี๋ยวรถจะชนน้องเอาสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีฮะ